สวัสดีค่ะ พบกับกินรำกับยายอีกแล้วนะคะ กินข้าวกันหรือยังคะวันนี้ อ้าววันนี้ลืมแนะนำแล้วค่ะวันนี้มีลูกชายมากินข้าวด้วยกันกับแม่เอาสวัสดีหน่อยลูก อ๋อสวัสดีครับชื่อต้นกล้าวันนี้เรามีอะไรครับ
มี
ปีกปลาหมึกใช่ไหมคะแล้วก็ของแม่มีอะไรของแม่มี ปลาร้าสับผัดใส่ไข่นะคะ น่าอร่อยใส่ผักมีผักแอมเยอะๆนะผักกินแก้มเยอะๆมากินด้วยกันค่ะกับข้าวเย็นวันนี้อร่อยอร่อยมาลูกกินเลย แม่ขอกินน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่หน่อยนะคะ อร่อยไหมลูก ฝีมือแม่อร่อยอยู่แล้วใช่ไหมคะ จิ้มน้ำจิ้ม ซีฟู้ดแม่ทำเองอร่อย อร่อย หนึบหนับไหมลูก หนึบหนับเนาะ พูดเสียงด้วยสิ คุณครูบอกให้ไม่ให้พยักหน้าไม่ใช่เหรอ วันนี้มีไมค์อยู่กับแม่ของหนูคงไม่ค่อยได้ยินเสียงแม่มีไมค์ตัวเดียว แซ่บค่ะอร่อยค่ะ ปลาทูอีกแล้วชอบกินค่ะ พอดีวันนี้พี่เพื่อนบ้านนะคะ เอาหัวปลีมาให้พอดีเขาปลูกกล้วยไว้ค่ะเอาปลีมาให้ ก็เลยนึกอยากกิน ปลาร้าสับ แต่เราไม่อยากกินดิบเนาะ เกลียดกินยาถ่ายพยาธิก็เลยต้องเอาไปคั่วก่อนนะคะไปผัดใส่ไข่หน่อย นะคะอร่อย ผัดเอง กินกับหัวปลีดิบมาเข้ากันค่ะ มีผักเยอะนะ มี ถั่วพู หัวปลี ผักชีใบมะกอกค่ะ มันก็ยังมีอันนี้ด้วยนะคะ เนี่ย ถั่วฝักยาวม่วงค่ะ พรุ่งนี้ว่าจะตำส้มตำกินสักหน่อย เป็นไงลูกอร่อยไหมคะ อร่อยน้ำมัน กินกับข้าวเหนียวค่ะลูกก็ชอบกินข้าวเหนียวด้วย มากินหมึกด้วยกัน นะคะ ปลาร้าถ้าเราไม่อยากกินดิบปลาร้าสับนะคะก็ไป ผัดก่อน ทำเองก็จะมีเครื่องมีพริกสด ตะไคร้ใบมะกรูด หั่นซอยซอย ให้ละเอียดข้าวเหนียวนึ่งเองค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง พริกขี้หนู ตอนเราผัดเราก็บีบมะนาวลงไปด้วยค่ะ เพิ่มรสชาติ เปรี้ยวแซ่บ พริกขี้หนู อร่อย เพิ่มความเผ็ด ชอบกินหัวปลีค่ะ ใบมะกอก หนูลองกินได้นะลูกนะใบผักมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย ทั้งหมดนี้หนูชอบกินผักอะไร ผักชี ใช่ไหมชอบกินอย่างเดียวผักชีใช่ไหม <laughs> กินเป็นผักชีอย่างไรลูก ลูกก็กินหมึกไปนะแม่เจอของโปรดของแม่ละ สนใจไหมคะ <laughs> กินหมึกดีกว่าเนาะ ชนหมึกค่ะ ชนน้ำจิ้มซีฟู้ด ชนน้ำจิ้มซีฟู้ดกันหน่อย ชอบกินไหมลูกแซ่บไหม แซ่บ อร่อย ความแซ่บอย่างนี้ยกซดเลยนะคะ
เผ็ดน้ำตาไหลเลย
เห็นปลาไหลเลยใช่ไหมแซ่บมากใช่ไหมลูก ไม่เอาน้ำมาไหมคะ
ไม่ มันขายยาไปเอาน้ำ
จะเอาน้ำไหมลูกมันแซ่บมาก ก่อนจะลวก บีบมะนาวใส่ก่อนค่ะล้างเอากลิ่นคาวกลิ่นทะเลออก ข้าวเหนียวตามหน่อยไม่ได้กินข้าวเย็นเลย ยกซดได้ไหมลูก ยกซดน้ำจิ้มได้ไหมไม่ไหวใช่ไหมเผ็ดใช่ไหม
ไม่ไหว
วันนี้เขา วันเสาร์ค่ะ ใกล้จะปิดเทอมแล้วก็เลย ไม่ได้ไปเรียนพิเศษมีเวลาอยู่กับแม่ทั้งวัน ก็เลย ไปหาซื้อของกินค่ะ ชอบกิน อาหารทะเล ชอบกินกุ้งปู ปลา ปลาเผากินหมดเป็นตัวเลยใช่ไหม ชิ้นใหญ่ๆค่ะ ปีกหมึก เมนูแซ่บๆทั้งนั้นเลยวันนี้ ปลาร้าก็อร่อย หมึกลวกจิ้มซีฟู้ดก็อร่อย ใบมะกอกค่ะ อร่อยมาก
เอาไปเติม
นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ กายเผ็ดมากเลยแซ่บไปด้วยเผ็ดไปด้วยเจอกันคลิปหน้านะคะ
มากเลยเผ็ดมากเลย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ